สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง ZABB MAK กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเปียจะมาทำสามเมนูค่ะ นั่นก็คือแกงส้มกุ้งนะคะ ไข่เจียวชะอมค่ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกะปิค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ กระเทียมกับพริกสดนะคะ มะเขือพวงค่ะ มะนาวนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีชะอมค่ะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เราก็จะมาเจียวไข่นะคะ เราใช้ไฟกลางนะ ไข่ สุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะยกขึ้นพักค่ะ นั้นเราก็จะมาหั่นไข่ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ
อืม
วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ กุ้งค่ะ ไข่ไก่นะคะ ชะอมค่ะ พริกแกงแกงส้มสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงแกงส้มสำเร็จรูปลงไปค่ะ
เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดสองนาทีนะคะ เราจะใส่ไข่เจียวชะอมลงไป แล้วก็กุ้งสดค่ะ เพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่เจียวลงไปเลยค่ะ
ไข่เจียวนี่ก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตามชอบตามขนาดที่เราชอบนะคะ เพื่อความสวยงาม
จากนั้นตามด้วยกุ้งสดค่ะ
จากนั้นเราก็ตามด้วยกุ้งสดนะคะ พอกุ้งเริ่มมีสีออกส้มๆนี้ก็คือยกขึ้นได้แล้วค่ะ ก็สามารถชิมรสตามใจชอบนะคะ เพิ่มน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวลงไปอีกได้ค่ะ